สวัสดีค่ะครูผิง Salinee chot นะคะ วันนี้ครูผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการประกอบภาพโดยใช้แค่ สาม ภาพเท่านั้นนะคะ ประกอบเข้ามาเป็นรูปเดียวกันแบบเนียนๆให้เป็นธรรมชาติแบบมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ และเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย episode นี้นะ คุณต้องไปดาวน์โหลดไฟล์กันมาก่อน ซึ่ง episode นี้สอนฟรีแน่นอนนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดไฟล์กันมาได้นะ จะได้เอามาฝึกฝนไปพร้อมๆกันนั่นเอง ไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม นั่นเองนะคะ เมื่อคุณดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเนี่ย ก็จะมีไฟล์ภาพให้คุณประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะคะ โดยที่ครูผิงจะเอาเจ้าตัว เขาเรียกว่าตัว background มาก่อนเลยนะคะ ก็คือ ตัวเล็กนะคะอ่ะตัวนี้ แล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราจะทำกันในภาพภาพนี้กันไปเลยนะคะ สามารถทำได้เลย ทีนี้เราก็เอาภาพที่เหลือมานะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกนะคะ แล้วก็เป็น horse นะคะอ่าก็คือม้ากับหินนั่นเอง ครูผิงก็จะดึงเข้ามาอยู่ในภาพนี้เลย เจ้าตัวม้าเนี่ยครูผิงตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัด background ข้างหลังออก ถ้าใครยังไม่เคยตัดมาก่อน คุณอาจจะเอาตัวนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานคุณใช่ไหม คุณก็ไปหาเทคนิคการตัดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัว กระต่ายหรืออาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้ ตัวสัตว์อื่นๆ แล้วแต่เลยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วครูผิงทำคลิปแยกนะคะ สอนตัดต่อแยกไว้อยู่ใน YouTube ก็มีนะคะ ก็ไปหาดูกันได้เลยนะคะ อันนี้ครูผิงก็จะติ๊กถูกเนาะ เจ้าตัวม้าเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะคะ ครูผิงก็จะย่อมานิดนึงให้มันเล็กๆลงมาหน่อยนะคะ ทีนี้ก็ติ๊กถูก ทีนี้นะคะ เจ้าตัวหินข้างหลังครูผิงก็จะขยาย นะคะ ขยายมันให้มันเต็มเฟรมนั่นเองเนาะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะ นี่เราก็จะปรับสเกลของมันนะคะ แล้วก็หมุน ตาม ตามองศาที่เราต้องการ จากนั้นติ๊กถูก แล้วก็กด Ctrl J แต่ถ้าใน Mac ก็ Command J ก็จะ Copy อีก layer หนึ่งขึ้นมา แล้วก็คลิกที่มุม ถ้าใครไม่มีมุมให้คลิกนะคะ คุณไปติ๊กตรงนี้นะคะ Show Transform Control กับติ๊กที่ Auto Select นะคะ Auto Select ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็คลิกที่มุม คลิกขวา แล้วก็เลือกที่ Flip Horizontal นั่นเองนะคะ แล้วก็ดึงมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ดึงไปด้านหลังภาพนี้ได้เลยนะคะ แต่ทีนี้มันประกบกันมันไม่ค่อยเนียนเห็นไหมมันมีรอยรอยตัดแบบโชะไปเลย วิธีทำให้เนียนนะคะ เดี๋ยวเราจะ mask ก่อน เราจะใช้วิธีการลบโดยใช้การ mask นะคะ เมื่อ mask ปุ๊บด้านหลังมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ทีนี้เราเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำแล้วก็เลือกตัวบัตรนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ หัวแปรงตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นฟุ้งๆลักษณะแบบนี้นะ หัวแปรงที่มันเป็น soft round แบบนี้นะคะ และทีนี้เราก็บัดเข้าไปนะคะ ตรงรอยต่อที่เราต้องการอยากจะทำให้มันเนียน ขยายบัตรนะคะ กดบอบอใบไม้ย่อลอลิงคือขยายนะคะ แล้วคุณก็บัดบัดเข้าไปตรงเนี้ย มันจะเนียนมากยิ่งขึ้นในการต่อประกบกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ เจ้าตัว background เนี่ยเราจะต้อง unlock ก่อนเนาะ แล้วเราก็อาจจะต้องดึงนะคะ ดึง ดึงขยายแบบนี้ลักษณะประมาณนี้นั่นเองเนาะ เพื่อที่ เพื่อที่มันจะได้แบบเป็นสเกลที่โอเคอ่ะ มันจะได้เป็นสเกลธรรมชาติ ไม่งั้นมันจะดูแปลกๆหลอกตานะคะ แล้วก็ติ๊กถูกไปประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่สีนะคะ ให้เจ้าตัวพื้นข้างล่างนะ โดยครูผิงกด Shift เลือกสอง layer นี้เนาะที่เป็นหินประกบต่อกันนะคะ กด Ctrl G นะคะ Ctrl G คือการกรุ๊ป ถ้าใน Mac ก็ Command G นะคะอ่าให้มันอยู่ในก้อนเดียวกัน เวลาเราใส่สีมันจะ control ง่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปที่วงกลมค่ะ และทีนี้นะคะเราไปที่ Curve ค่ะ และเราก็เลือกตัวนี้เลย คือการ create clipping mask เพื่อที่จะให้เจ้าตัว curve เนี่ยใส่สีไปในกรุ๊ปหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วเราก็คลิกปุ๊บ เราก็ดึงสีนะคะ ให้มันมืดๆ เหมือนหินด้านหลังนะคะ ประมาณนี้ ดึงตามครูผิงได้เลยนะคะ อ่า ลักษณะประมาณนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็กาออกไปเลยนะคะ อันนี้ครูผิงกาออก มันก็จะได้มีความเนียนกับหินด้านหลัง เห็นไหมเออ ประมาณนี้นะ ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเงาให้กับม้านะคะ เราก็เลือกเจ้าตัวม้ากด Ctrl J หรือใน Mac Command J ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกด้านบนเนาะ ด้านบน อ่า ด้านบนตรงนี้เลย แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ Distort นะคะ แล้วคุณก็ดึงมันลงมา ลากมันลงมาประมาณนี้นะคะอ่าประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อที่เงามันจะได้เหมือนแบบกระทบลงด้านล่าง และเราก็ติ๊กถูก ทีนี้เงาแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสีดำนะคะ เราก็ไปใส่สีให้กับ Host สอง Copy นี้ก่อน ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ไปที่ Color Overlay นะคะ จากนั้นเราเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีดำไปเลยนะคะ กดถูกนะคะ จากนั้นก็กดโอเคเท่านี้เอง จากนั้นเราก็ไปที่แน่นอนเงาตอนนี้มันแข็งใช่ไหม เราต้องการให้เงามันมันแบบฟุ้งๆ เราไปที่ฟิลเตอร์ เราไปที่ Blur จากนั้นเราไปที่อะไรคะ ไปที่ Gaussian Blur นะคะ แล้วคุณก็ปรับเงา Radius เนี่ย ยี่สิบสามจุดสาม ได้เลยนะคะ เงามันก็จะฟุ้งนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จากนั้นก็กดโอเคค่ะ เมื่อกดโอเคแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดึงเงาขึ้นไปได้ด้วยนะคะ เนี่ยคลิกที่ตัวเงาแล้วคุณก็ดึงนะคะ แต่เวลาดึงมันก็จะสเกลทั้งหมด แต่ถ้าเราจะเอาบางสเกลใช่ไหมคุณกด Shift ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเขาเรียกว่าหุบเฉพาะสเกลตัวเนี้ยที่เราต้องการ มันจะไม่ได้แบบสเกลทั้งภาพนั่นเองนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปนะคะ ทีนี้ซูมเข้าไปดูนิดนึง เห็นไหมคะ อ่า ดูดีไหม เริ่มดูดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องทำสีให้กับม้า เพราะมันดูไม่เป็นธรรมชาติ แสงมันมาจากด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยในส่วนหน้าอกม้า ส่วนตรงท้องม้าแล้วก็ขาพวกนี้ค่ะ มันจะต้องเป็นไงคะ มันก็ต้องเป็นสีดำๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่ขาวทั้งภาพแบบนี้นะคะ เอ่อ เราก็ต้องฝึก ฝึกมองเอาว่า เอ้ย ปกติแสงธรรมชาติถ้าส่องมาจากด้านหลัง มันวัตถุหรือผ้าหรือเจ้าตัวโมเดลหรือตัวม้าเนี่ย มันต้องเป็นสีลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะคะ ก็ทีนี้วิธีการใส่แสงครูผิงจะใช้วิธีนี้ค่ะ ไปที่วงกลมครูผิงจะใส่ gradient สีดำเข้าไปเลยนะคะ คลิกที่ gradient แต่ทีนี้เมื่อเราเลือก gradient แล้วใช่ไหมเราติ๊กถูกไปก่อน เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ create clipping mask มันจะใส่ทั้งภาพเลยเจ้าตัว gradient แต่ทีนี้ตัว gradient การไล่สีดำเนี่ยครูผิงจะใส่เฉพาะม้าไง เออ วิธีใส่ก็เพียงแค่คลิกขวา แล้วก็กด create clipping mask เท่านั้นเองนะคะ นี่เลย create clipping mask มันก็จะใส่ไปเฉพาะม้าให้เราแล้ว จากนั้นเราก็อาจจะไปเปลี่ยน blend mode เจ้าตัว gradient เนี่ยให้เป็น multiply เพื่อให้มันเป็นเงามากยิ่งขึ้น ทีนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน gradient fill หนึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ ข้างหน้าตรงนี้นะ ทีนี้มันสามารถปรับองศาได้ด้วย เห็นไหมคะ และเราสามารถดึงได้ด้วยนะเนี่ย ดึงมันลงมาได้ด้วยนะคะ แต่ครูผิงจะเอาเอาให้มันทึบไปประมาณนี้แหละ แล้วเราจะไม่ดึงตรงนี้ แต่เราจะไปลบข้างนอกมันจะง่ายกว่า มันจะแบบลบตามส่วนที่เราต้องการได้ดีมากกว่าตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยเวลามันดึงอ่ะมันเสมอกันเกินไปนะคะ ทีนี้กดโอเคค่ะ ทีนี้นะคะ Gradient Fill หนึ่งเนี่ย คลิกด้านหลัง แล้วครูผิงก็ไปเลือก brush brush ก็จะอิงคุณสมบัติเดิม เออ ครูผิงลืมบอกว่าให้คุณไปปรับ opacity ด้วยนะ เนี่ยค่ะ เป็น หกสิบสอง แล้วก็ flow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อย่าลืมไปปรับกันด้วยนะคะ เออ เมื่อกี้ลืมบอกเนาะ ไปปรับ ถ้าคุณไม่ไปปรับ เวลาลบมันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ทีนี้นะคะ ด้านหลังเป็นสีขาว สีที่ต้องใช้คือสีดำ เราก็ใช้ brush นี่แหละ มาค่อยๆเกลี่ยนะคะขยาย brush บอบอใบไม้ย่อลอลิงคือขยายเนี่ยค่ะ ครูผิงก็จะมาค่อยๆเกลี่ย เกลี่ยเข้าไปตรงคิดว่าแสงตรงไหนมันควรจะสว่างอย่างเงี้ย ครูผิงก็จะบัดเข้าไปเท่านี้เอง ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ ตรงนี้ครูผิงจะไม่ใส่แสงเข้าไป เพราะว่าอย่าลืมว่าแสงมันมาจากข้างหลัง เพราะฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้มันก็ต้องดำหน่อย เนาะ เป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วถ้าตรงไหนเราอยากให้แสงเข้าไปนิดๆ เราก็แค่บัดเข้าไปหน่อยๆ ตรงขาตรงนี้เนาะ ครูผิงอาจจะบัดเข้าไปหน่อยๆ เนี่ยตรงท้องตรงนี้เนาะ เพราะว่าแสงมันอาจจะทะลุเข้ามาตรงนั้นอะไรเงี้ย ครูผิงก็บัดเข้าไปหน่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เทคนิคการไล่สีเนาะ อืม ลบแสงในส่วนนี้นั่นเอง ทีนี้นะคะ สีข้างหลังที่มาสะท้อนครูผิงอยากให้มันแบบสะท้อนที่ผิวของม้าอีกนิดนึง เออ ให้มันมีแสงออกขาวๆเหลืองๆหน่อยๆนะคะ วิธีก็คือไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปที่ Inner Glow ค่ะ เมื่อไปที่ Inner Glow คุณคลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วคุณเปลี่ยนสีเป็นโค้ดสีนี้เลยนะ E A D เก้า D สอง กดโอเคนะคะ แล้วคุณก็ปรับ opacity เป็น ยี่สิบหก แล้วก็ตรง blend mode ให้เป็น color dodge ด้วยนะ เอ่อ คุณก็จะได้แบบแสงที่มันกระทบผิวนวลๆแบบครูผิงนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็สามารถมาดูไซส์ได้นะคะ การไล่การกระทบครูผิงก็จะปรับขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ประมาณนี้คุณปรับเลย ยี่สิบเก้า contour เอาตามนี้เลยนะ เออ จากนั้นก็กดโอเคได้เลย คุณก็จะได้ม้าที่ดูมีมิติธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหมคะ ทีนี้เจ้าตัวหินเนี่ยครูผิงอาจจะใส่ brightness contrast แสงให้มัน drop ลงไปอีกนิดนึงเนาะ เพื่อให้เหมือนหินด้านหลังมากยิ่งขึ้น ไปที่วงกลมค่ะ แล้วก็ไปที่ brightness contrast จากนั้นอ่ามันก็จะ create clipping mask โดยอัตโนมัติ เมื่อถ้าเรามาเลือก แล้วก็มี object ที่มัน create อยู่แล้วเนาะ มันจะซ้อนกัน แต่ถ้าใครมาทำแล้วมันไม่ซ้อน คุณคลิกขวาและเลือก create clipping mask ได้เลยนะคะ แต่อันนี้มันคีมัน clipping mask อยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีให้เลือกเนาะ มันก็เลยจะเลือกไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วครูผิงก็จะปรับ brightness contrast ให้มันดูมืดๆลงนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหม มืดๆลงนิดนึง แต่ทีนี้ลงประมาณนี้โอเคละ แค่นี้พอ จากนั้นแสงด้านหลังตรงนั้นอะกับตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลบลบสีลงไปให้มันนิดนึงเพื่อให้มันเนียนนะคะ เราก็เลือกตัวเครื่องมือบัตรค่ะ แล้วก็เลือกสีดำตัวเดิมนี่แหละ บัตรมันจะอิงคุณสมบัติเดิมอยู่แล้วเนาะ คุณก็เพียงแค่มาบัตรแถวเนี้ย เนี่ยค่ะ บัตรแถวเนี้ยที่คิดว่ามันจะต้องโดนสีแล้วมันก็จะได้กลืนไปกับข้างหลังตรงโน้นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เพียงแค่มาบัตรเพื่อให้เกลี่ยให้มันให้มัน smooth ขึ้นเห็นไหมคะ เออ นั่นเองนะ มันก็จะเนียนมากยิ่งขึ้น ทีนี้ภาพด้านหลังเนี่ยเราอยากที่จะให้มันเบลอไหม ถ้าเราต้องการให้มันเบลอเนี่ย เดี๋ยวเราไปใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะคะ แต่ก่อนที่จะไปใส่คุณไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ convert to smart filter ก่อน จากนั้นก็กดโอเคเนาะ อ่า ทีนี้ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ไปที่ Blur Gallery แล้วก็ไปที่ Fill Blur ตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไป เพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้นะ มันจะเขาเรียกว่ากำหนดจุดในการเบลอได้ อ่ะ สมมุติข้างหลังนี้มันเบลอใช่ไหม แต่ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงใต้ท้องของม้าเนี่ย แล้วก็ตรงระหว่างหินพวกเนี้ย อยากให้ไม่เบลอ เรากำหนดได้ไง คลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปคลิกด้านซ้ายให้เบลอเป็นศูนย์ มันก็จะไม่เบลอ เห็นไหมคะ มันจะไม่ได้แบบว่าเบลอทั้งภาพหลัง แต่อันเนี้ยเราสามารถกำหนดจุดให้ไล่ ไล่ gradient การเบลอได้เลย เออ นั่นเอง ครูผิงชอบใช้อันนี้เหมือนกัน ก็แนะนำนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจเนาะ ปกติก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็ไปใช้กับ blur Gaussian blur อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ภาพมันจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ทำให้ตัวเขาเรียกว่าตัวหลักตัวม้าเนี่ยเด่นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ก็กดโอเค ถ้าใครชอบก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้ได้ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปิดตา เนี่ยค่ะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม อันนี้มันก็จะชัดทั้งภาพ มันก็จะไม่ค่อยดูมีมิติอะไรมากเท่าไหร่นั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้อาจจะใส่นะคะ brightness contrast คุมทั้งภาพอีกหน่อยก็ได้ ไปที่วงกลม แล้วก็ไปที่ brightness contrast นะคะ แล้วก็ปรับอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้แบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้นในส่วนของภาพนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ครูผิงก็จะชอบแบบคุมโทนอะไรเงี้ยนะคะ เออชอบใส่อยู่เหมือนกันนะคะ ก็แนะนำประมาณนี้ประกอบภาพเสร็จเรียบร้อยมันก็จะดูเป็นเหมือนภาพจริงเลยเห็นไหมคะ เออใช้เทคนิคง่ายๆที่จะเอามาแบ่งปัน แล้วก็ช่วงท้ายนะคะ บอกเลยว่าถ้าหากว่าใครมาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากเรียน Photoshop กับครูผิง ครูผิงมีคอร์สนะคะ ขายคอร์สหน่อยละกัน แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้สนใจก็ข้ามไปดูคลิปอื่นๆได้เลยนะคะครูผิงมีคอร์สอยู่สองตัวนะคะ ตัวแรกคือสอน Photoshop พื้นฐานนะคะ สอนตั้งแต่ basic เลยนะ พื้นฐานเลยอะ พื้นฐานจริงๆ จนถึงระดับขั้นสูงอะเอ่อขั้นสูงเลยจนแบบคุณทำชำนาญนะคะ ก็ชื่อคอร์สว่าคอร์ส Top Class นั่นเอง ถ้าหากว่าท่านใดสนใจสามารถไปเรียนกันได้ และอีกตัวก็จะเป็นคอร์สสอนทำภาพแบนเนอร์ เหมาะสำหรับคนที่ทำภาพสินค้าขายหรือรับงานอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี template ในการทำภาพแจกด้วยสำหรับคอร์สนั้นนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้าไปที่แฟนเพจครูผิงสาลินีโชติวงศ์ชาครได้เลยนะคะ ก็จะเอารายละเอียดให้ดู และนะคะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ต้องขอจบกันไปก่อนเนาะทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วพบกับครูผิงสาลินีโชติค่ะ